ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วิ่งรูด 1 เจาะ 17 12 และ 18 เม็ดเดียว 19 ชุด 3 ตัว 3 1 9 8 1 4 และ 5 1 7 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ